ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าพลตรีเจียศักดิ์คงทน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก พร้อมด้วยกำลังพลของโรงพยาบาลค่ายอิงยุทธบริหาร และหน่วยทหารในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงห่วงใยประสบนิกร โดยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวัง จัดเตรียมยาพระราชทานมอบให้แก่โรงพยาบาลค่ายอิงยุทธบริหาร เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ยาที่รับประทานในครั้งนี้ ดังน้ำทิพย์ชโลมใจ บรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประสบนิกร และยังเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ปวงข้าพุทธเจ้าตลอดจนกำลังพลเหล่าแพทย์ที่ปฏิบัติภารกิจดูแลประชาชนในพื้นที่ ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
กอง